สวัสดีค่ะ ช่องจีรัตนา tarot จีรัตนาพยากรณ์มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาทำในหัวข้อที่ว่าความพิเศษอะไรในตัวคุณที่คุณต้องรู้นะคะ ทุกคนนะคะล้วนมีความพิเศษนะคะ แต่บางคนบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีความพิเศษในเรื่องใด ถ้าเป็นคลิป random ที่ใช่ที่ตรงให้น้อมรับคำทำนาย แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ชอบให้เลื่อนผ่านเพื่อที่จะไม่ติดกรรมทางวาจาต่อกันนะคะ ความพิเศษของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random นี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ยิปซีทั้ง 78 ใบนะคะให้ดึงดูดผู้คนที่มีพลังงานตรงนะคะ มาพบกับคลิป random นี้นะคะ อาจจะไม่ตรงกับผู้ใด ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิป random นะคะ ฟังให้สนุกนะคะ ความพิเศษของคุณนะคะ ที่คุณควรต้องรู้ความพิเศษของคุณคือเรื่องอะไร ว้าว มองว่าได้ไพ่ The Hangman ค่ะ เห็นไหม ความพิเศษในตัวคุณ ตัวคุณมีความพิเศษมากๆสุดๆนะคะ ใครที่เห็นคลิป random นี้ คุณเป็นหูแม่นมากนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนแบบสุดยอดนะคะเป็นคนที่แบบสุดยอดมากๆนะคะ ได้ The Hangman นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความอดทน มีความรออะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ทนต่อความเจ็บปวด ทนต่อ สิ่งรอบข้างที่ไม่อำนวย ทนต่อผู้คนที่ไม่ได้มีการหวังดี ทนต่อพลังงาน toxic สังคมที่คุณอยู่หรือคนรอบข้างที่คุณอยู่ มันบางทีบางครั้งอะค่ะคุณอาจจะได้ไปผูกกัลยาณมิตรกับใครหรือบางสถานที่หรือที่คุณไปอะค่ะ คุณได้เรียนรู้ถึง สัญชาตญาณการเอาตัวรอด หรือคุณได้เรียนรู้ถึงจิตใจผู้คนนะคะว่าจิตใจของคนแต่ละคนคนไหนคบได้ คนไหนคบไม่ได้ ซึ่งคุณเป็นคนที่ มีความที่ เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่รอได้ เป็นคนที่รู้ว่า จะต้องอยู่ยังไงให้ตัวคุณนะคะ ไม่ไปปะทะหรือไม่ไปเอาพลังงาน toxic หรือไม่ไปรับรู้พลังงานที่บางคนบางท่านน่ะเขาส่งมาให้คุณนะคะ แต่คุณนะคะ สามารถอยู่ได้ในสภาพแวดล้อม หรือบางคนบางท่านนะคะผ่านสนามรบมาเยอะมากเลย บางคนแบบว่าอาจถึงขั้นแบบเคยตุยหรืออะไรเงี้ย บางคนเครียด มีภาวะเครียด มีภาวะ ก่อนหน้านี้อาจจะมี ปวดหัวบ่อยนะคะมีภาวะเครียดแล้วก็มีปวดหัววิงเวียนนะคะ เหมือนแบบเจออะไรที่แบบ ผูกมัดนะ เหมือนมีอะไรที่ผูกมัด เหมือนเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไปต่อมันก็แบบมันก็แบบอาจจะติดขัดหรือหยุดชะงักแต่ตัวคุณเป็นคนที่สามารถรอโอกาสได้รอโอกาสที่เหมาะสมคุณคิดว่าตัวคุณนะคะ มีเป็นคนที่แบบสร้าง power สร้างกำลังใจให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถรออะไรได้นานๆหรือว่าคุณสามารถเพียรพยายามหรือฝึกฝนทำอะไรในสิ่งที่ผู้คนเขาอาจจะรอไม่ได้ทำไม่ได้อะไรที่ยากคุณสามารถเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้นะคะเป็นคนที่ทรหดอดทนมากเลยนะคะเป็นคนที่สู้มากเลย ถ้าใครเป็นศัตรูของคุณนะคะ เขาอาจจะต้องหนาวเพราะว่าตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเจอเงื่อนงำไม่ว่าจะเจอคนไม่ดีมาทางที่แบบต่อหน้าหรือลับหลังอะไรก็ดีเนี่ยตัวคุณเป็นคนที่แบบเนี่ย ถ้า ทำอะไรฉันถ้าฉันจะตุยก็เล่นกับฉันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเล่นกับคุณนะคะก็เล่นกับคุณยากหน่อยนะคะก็คุณก็ไม่ได้สยบให้ใครง่ายๆหรือว่าคุณก็ไม่ได้ยอมแพ้เป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆคุณเห็นไหมแข็งแกร่งดังหินผาภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะเงียบวางตัวเงียบเฉยสงบไม่วุ่นวายไม่ toxic ไม่เอาพลังที่ไม่ดีส่งไปให้ผู้คน หรือบางคนบางท่านชอบอยู่ที่สงบสงบนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบความวุ่นวาย มีสติปัญญา มีสติปัญญาสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้นะคะโดยการนิ่งโดยการ นิ่งสงบสยบทุกปัญหานิ่งสงบสยบทุกคนที่ไม่ได้หวังดีคุณเห็นไหมอินทรีตัวเนี้ยพยายามที่จะแบบว่าจะมาทำอะไรคุณเนาะ จะมาแบบว่ากัดจะมาจิกอะไรตัวคุณนะคะอินทรีเลยนะคุณนะแล้วก็มาทำกับคุณเนี่ยคุณก็แย่อยู่แล้วคุณก็โดนตรึงโดนพันอยู่แล้วนะด้วยโซ่นะคะ <laughs> แล้วแบบอินทรีตัวนี้ก็จะมาซ้ำคุณจะอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะคะในสังคมที่คุณอยู่อะค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่หวังดีกับคุณแต่ว่าลับหลังเขาอาจจะ เป็นคนที่ เมื่อไหร่ที่คุณล้มเขาอาจจะมาสมน้ำหน้าคุณหรือว่าเขาจะอาจจะเอาของสัมมนาคุณมาให้เพราะว่าเขาไม่อยากจะเห็นคุณได้ดีนะคะเขาไม่อยากจะเห็นคุณได้ดี แล้วอินทรีตัวเนี้ยพยายามที่จะแบบ มาแบบหลอกล่อลูกล่อลูกชนเนาะพยายามจะให้คุณล้มพยายามที่จะให้คุณจมแต่ตัวคุณเห็นไหมฉันไม่ตุยง่ายๆนะจ๊ะเธอเธอเล่นกับใครเธอก็เล่นเธอไม่ต้องมาเล่นกับฉันนะคะเธอไม่ต้องเอาแบบพลังงานหรือไม่ต้องส่งพลังงานที่แบบ ที่แบบฉันรู้ทันนะเพราะว่าตัวคุณรู้ทันเพราะว่าตัวคุณผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่อายุเท่าไหร่ความพิเศษของคุณคือคุณเป็นคนที่อดทนแล้วก็รอได้อดทนอดกลั้นเป็นคนสู้ไม่ถอยเป็นคนที่ ใจแกร่งดังหินผาเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม สู้ไม่ถอยนะจ๊ะ รอเวลารอโอกาสรอจังหวะในช่วงเวลาที่คุณแบบว่าจุดต่ำสุด ที่คุณไม่สามารถบอกใครได้หรือว่าคุณไม่สามารถกระดิกตัวไปไหนได้นะคะ คุณใช้ความเพียรพยายาม คุณพยายามฝึกฝนทำให้ตัวเองอะกลับมาแบบ มีชีวิตที่ดีอีกครั้ง พยายามปรับสมดุล พยายามปรับปรุงแก้ไขในตัวเอง พยายามหาวิธีแก้ไขในชีวิตเพื่อที่จะกลับมายิ่งใหญ่หรือตระหง่านอีกครั้งนะคะ ตัวคุณมีพลังงานอย่างนั้นความพิเศษของคุณ ไม่ว่าอินทรีก็ไม่สามารถทำคุณได้ ถึงคุณจะล้มหรือว่าถึงคุณจะ ไม่มีทางออกหรือไม่มีทางแก้ไข แต่คุณก็คือเป็นราชสีห์อะค่ะคุณจะไม่ทำร้ายใครนะคะ เหมือนอินทรีตัวนี้ เรามาดูอีกนะคะ ว่าความพิเศษของคุณที่ตัวคุณไม่รู้นะคะ ว่าคุณมีความพิเศษในเรื่องใด อ้าวตัวคุณมีความพิเศษในเรื่องใด ตัวคุณนะคะเป็นมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บางคนมีคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ หรือบางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนนะคะเป็นคนที่คิดดีทำดีนะคะ จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยคุ้มกัน คอยปกป้องคุ้มกันบางคนนะคะอาจจะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเพียรพยายามที่จะสร้างนะคะ ความพิเศษในตัวคุณคือคุณเป็นคนที่ มีพลังศรัทธาในความดีนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเป็นแบ็คหลังที่เขาคอยส่องสว่างนำทางให้กับคุณ บางคนนะคะเกิดมาไม่ได้มีคนที่เขาแบบพร้อมที่จะออกโอบอ้อม ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือบางคนอาจจะไม่ได้มีครอบครัวหรือบางคนบางท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random เนี้ยอาจจะไม่ได้มีใคร support ในเรื่องการเติบโตมาตั้งแต่เล็ก หรือบางคนบางท่านนะคะไต่เต้าทำชีวิตตัวเองให้ตัวเองได้ดี หรือว่าคุณเป็นคนที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยู่ในสังคมที่ไม่ดี แต่คุณแบบแหวกออกมาจากสังคมเหล่านั้น หรือบางคนไม่ได้มีพร้อมทุกอย่าง ในเรื่องแบบทรัพย์ หรือในเรื่องกายภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะคุณจึงมีความแตกต่างจากผู้คนหรือสังคมที่คุณอยู่ หรือบางคนนะคะก็อาจจะ ไม่ได้มีความแบบ ลำบากอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตัวคุณอาจจะเจอผู้คนหรือสังคมที่ พอเขาเจอหน้าคุณอะบางคนบางท่านเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ชอบคุณ ซึ่งคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือมี บางคนอาจจะเป็นสายญาณอะไรบางอย่าง หรือว่าบางคนอาจจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างอะค่ะเขา อาจจะผลักดันให้คุณแบบ อาจจะคนที่เข้ามาไม่ดีหรือคนที่ไม่ดีหรือศีลไม่เสมอกันนะคะเขาอาจจะเจอหน้าคุณเขาอาจจะไม่ชอบคุณ ซึ่งอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผลักให้คนที่ไม่ได้มีเลเวลเดียวกันนะคะ อาจจะไม่ได้พูดคุยหรืออาจจะไม่ได้สานต่อ ตรงนี้แหละค่ะสิ่งที่เป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ คุณมีไม่เหมือนคน